เสียงอ่าน หนังสือธรรมะ ชุด ยี่สิบหก โอวาทธรรม ยี่สิบหก ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม ประวัติหลวงปู่ขาว อนาลโย นามเดิมขาว โครถา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ บ้านบ่อสะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดาชื่อ พั่ว โยมมารดาชื่อ รอด โครถา เป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องท้องเดียวกันเจ็ดคน ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำไร่ไถนา มีความเป็นอยู่ที่ยากจน หาเช้ากินค่ำ ในสมัยเด็ก ท่านจึงไม่เคยเข้าโรงเรียนเลย จึงไม่รู้หนังสือ ขณะที่อายุ ยี่สิบ ปี ได้สมรสกับนางมี ไม่ปรากฏนามสกุล อยู่กินด้วยกันมาถึง สิบ ปี มีบุตรธิดาทั้งหมด เจ็ด คน วันหนึ่ง ท่านได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้สะเทือนจิตใจเป็นอย่างมาก เมื่อท่านจับได้ว่าภรรยาของท่านคบชู้สู่ชาย จึงตัดสินใจออกบวช เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดโพสี บ้านบ่อสะเนง บ้านเกิดของท่าน เมื่อบวชแล้วท่านได้ตั้งใจเล่าเรียนจนพออ่านออกเขียนได้ และสามารถศึกษาจนจบหลักสูตรของวัดในสมัยนั้น ท่านจึงจำพรรษาณวัดโพสี นานถึง หกพรรษา และในพรรษาที่เจ็ด ท่านได้ตัดสินใจออกธุดงค์เป็นครั้งแรกในชีวิต วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย หกสิบแปด ท่านได้ทำการยติกรรมใหม่เป็นพระธรรมยุต เนื่องจากสงสัยในความบริสุทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ ณ วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรราชธานี โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดี ในวงเล็บจูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน และได้ออกติดตามหาท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต จนกระทั่งได้พบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในปีถัดมาหลวงปู่ขาวได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดและรับฟังโอวาทธรรมขณะอยู่จำพรรษากับหลวงปู่มั่นในวงเล็บพรรษาที่สิบเอ็ด ทำให้การภาวนาของท่านก้าวหน้าเป็นลำดับโดยไม่หวั่นเกรงต่ออารมณ์ที่เคยเป็นข้าศึกและแน่ใจต่อทางพ้นทุกข์ แม้จะยังไม่พ้นทุกข์ก็ตาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในวงเล็บพรรษาที่สิบสี่ ท่านได้มีโอกาสจำพรรษากับหลวงปู่มั่นอีกครั้งหนึ่ง จึงได้เร่งความเพียรสู้กับกิเลสในอิริยาบถสาม ในวงเล็บงดนอน จนปรากฏผลของการปฏิบัติเป็นอย่างมากในพรรษานี้ทั้งทางด้านสมาธิและด้านปัญญา หลวงปู่ท่านออกธุดงค์อยู่ตามป่าเขามาโดยตลอด เพื่อบำเพ็ญภาวนาสู้กับกิเลสอย่างเด็ดเดี่ยว จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในวงเล็บพรรษาที่ยี่สิบ ขณะจำพรรษาอยู่ที่ดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ขาวได้ประสบความสำเร็จเป็นอริยสงฆ์ขั้นสูงสุด ดังที่หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านได้กล่าวว่า ท่านขาวร่างใสเป็นแก้วแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลวงปู่ขาวเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อโปรดญาติโยม และได้จำพรรษาอยู่ณ บ้านบ่อสะเนง หนึ่งพรรษา ซึ่งนับเป็นการกลับบ้านเกิดเป็นครั้งแรก นับจากออกธุดงค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงปู่ขาวได้ตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้น ณ วัดธาตุฝุ่น บ้านคำเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสาม ท่านได้ตั้งสำนักกรรมฐานขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ณ บ้านชุมพล ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ขณะที่หลวงปู่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี ท่านได้จาริกมาบำเพ็ญภาวนาณ ถ้ำกองเพล ซึ่งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ตำบลโนนทับ อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรราชธานี ในวงเล็บปัจจุบันคืออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่ได้จำพรรษาณวัดถ้ำกองเพลแห่งนี้ นับแต่นั้นมาจวบจนกระทั่งวันละสังขาร วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หลวงปู่ขาวละสังขารโดยโรคชรา สิริอายุรวม เก้าสิบหก ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ โดยทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างเมรุชั่วคราว ณ วัดถ้ำกองเพล และพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปในงานพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันนั้นมีมหาชนจำนวนมากได้หลั่งไหลกันมาร่วมงานอย่างมืดฟ้ามัวดิน ภายหลังอธิธาตุของหลวงปู่ขาวได้แปลสภาพกลายเป็นพระธาตุดังปรากฏให้ทราบโดยทั่วไป